สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก อ่า เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยสิบแปด มาฝากนะคะ แนวทางของเราวันนี้นะคะ ให้เด่นที่ วันนี้ให้เด่นที่เลข แปด และก็เลขเก้านะทุกคน นะ ให้แปดกับเก้านะคะ วันที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่งนะ วันที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่งเลขเด่นนะคะจ๊ะ ส่วนวันนี้ไม่รู้จะเข้าเลขเด่นเลขวิ่งแล้วจะเข้าตัวเจาะให้ไหมนะคะ เพราะ ที่แรกก็ว่าจะไม่ลงนะคะ เพราะว่ามันมีตั้งมันตัดใจไม่ได้มันไม่ชนกันเลย มีตั้งสิบห้าชุดนะคะ อันนี้ก็เลยลองให้ทุกคนพิจารณาดูเนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน ให้แปดและเก้านะคะงวดนี้เนาะ มี เอ่อ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวเด่นนะ ส่วนตัวกันจะเป็นตัวกันเลยไม่มีตัวรองนะคะ เป็นตัวกันเลยนะคะ ที่เหลือจะเป็นตัวกันนะ ตัวกันก็จะมี เจ็ดหก นะคะ มีเจ็ดหก มีหกศูนย์ นะคะ มีหกสอง นะ หกศูนย์ หกสอง แล้วก็จะเป็นเลขตัวเดิมนะคะ เลขตัวเดิมของเราก็จะเป็น เจ็ดแปด แล้วก็แปดเก้านะคะ เลขตัวเดิมของเรา นี่ อันนี้จะเป็นเลขตัวเดิมของเรานะคะ ถ้าใครได้ชนกันตัวไหนก็นำไปเป็นแนวทางได้นะทุกคน ส่วน สามตัวนะคะ สามตัวของเราที่จับให้นะคะ อืม สามตัวที่จับให้มี แปด ไม่ใช่สิ มีแปด อ่ะ แปดหนึ่งหก นะคะ อ่า แล้วก็ หก แปดศูนย์ นะคะ อ่า ใครชอบก็ไปตัดเล่นนะคะทุกคนนะ หกแปดศูนย์ แล้วก็ แปดเจ็ดศูนย์ นะคะแปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์แปดสอง นี่นะคะมีแค่สี่ชุด อ่าครบหรือยัง อืม นะคะให้สี่ชุดนะของเราตัวกันก็มีสิทธิ์มาได้นะคะ อ่าแต่งวดนี้ เด่นที่เก้านะคะเด่นที่เก้าแล้วก็ ชอบชอบเก้าศูนย์งวดนี้ ชอบเก้าเก้าศูนย์อ่าปากกาแดงไม่เข้าละ เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนะคะทุกคน ชอบเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งงวดนี้แต่ถ้าใครชอบแปดศูนย์ก็ได้นะแปดศูนย์ก็ เอ่อดูเป็นนางเอกดีนะคะงวดนี้นะคะ อ่าแปดก็มาแรงนะคะแต่วันนี้มันเด่นมาเยอะคือมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะคะเด่นมาแรงแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะก็เอาตามสูตร ตามตามสูตรเลยนะคะทุกคนนะ เอ่อ สูตรของเราก็ ไทยมันเดินไม่ เข้าเข้าหลุดหลุดนะคะค่อนข้างไม่ ไม่สม่ำเสมอนะคะ ไม่ได้แบบเข้ายาวแล้วก็หลุดนี้กันทุกคนอ่ามีเข้าสองงวดหลุดงวดหนึ่งเข้างวดหนึ่งหลุดสองงวดเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางเท่านั้นนะคะ แต่ก็ ที่แรกว่าจะไม่ลงนะคะก็ มีหลายท่านบอกว่าลงไปเถอะนะคะให้ไว้เป็นแนวทางทุกคนเผื่อทุกคน มีตัวเลขที่ชอบเหมือนกันนะคะก็ลงให้แล้วนะคะก็ ฝากไว้พิจารณานะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนถ้าชอบก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ในวันที่สิบหก ก็ขอให้สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ คนที่นำแนวทางไปใช้นะคะแล้วขอให้แนวทางของเรานะคะเฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์นะคะ นำโชคนำทรัพย์ให้ทุกคนนะคะได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้กันทุกคนนะตามบุญตามกุศลที่คนได้ทำมา วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า